สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีกุมภ์ครับทำอย่างไร เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นหัวข้อหลักที่เราใช้ในตอนนี้อยู่นะครับ เรามาดูกันใบที่หนึ่งนะตัวตน ตัวตน ของชาวราศีกุมภ์นะ เป็นสี่ถ้วย ตอนนี้ ราศีกุมภ์นะ ตัวคุณนะ มันมีเรื่องอึดอัดใจครับข้องใจอยากปฏิเสธ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ มันมีความเกรงใจ มันมีเรื่องของความเกรงใจอยู่คือ เราได้รับน้ำใจไมตรีได้รับสิ่งดีๆมาแต่เราไม่อยากรับ เราไม่ต้องการ แต่เราก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เราไม่พร้อม ที่จะรับของของใคร แต่แน่นอนแหละว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ หนึ่งถ้วย ที่ยื่นมาจากก้อนเมฆ หนึ่งถ้วยที่ยื่นมาจากก้อนเมฆเราไม่รู้หรอกเป็นมือใครยื่นเข้ามา จะเป็นมือจากพระเจ้า มือที่มองไม่เห็น แต่ตัวเรา ด้วยที่ว่าเราเองนั้น มันมีอยู่แล้วไงสามถ้วย เรามีอยู่แล้วหนึ่ง เราได้มา โดยที่คนอื่นให้ สองเราได้มาเพราะว่ามีคนอื่นให้ ได้มาจากโชคลาภได้มาจากบุคคล ถ้วยที่สามได้มาจากแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งสามถ้วยเราได้มาจากคนอื่นแต่เราคิดว่าสิ่งที่เราได้มันเพียงพอแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากปฏิเสธ แต่จริงๆแล้วไพ่สี่ถ้วย บ่งบอกให้คุณ ยอมรับ อย่าปฏิเสธเลย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เราไม่รู้ล่วงหน้าว่าไอ้สิ่งที่เรามีนั้น มันจะพังมันจะหายมันจะพินาศไปได้อย่างไร เราไม่รู้เลยตรงนี้นะอนาคตเราไม่รู้หรอก แต่สิ่งที่เรารู้นะปัจจุบันเนี้ย เราไม่ควรจะปฏิเสธ ให้ไว้ก็รับ รับแล้วจะไปทำอะไรมันก็เรื่องของเรา แต่ถ้าคุณอยากจะปฏิเสธคุณไม่รับเลยอ่ะมันเป็นการตัดขาดช่องทาง บางครั้งเราก็ไม่ใส่ใจกับการส่งสัญญาณของ พระเจ้า เราไม่สนใจที่จะรับสื่อรับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาอาจจะบอกมาในรูปแบบของคน มาในรูปแบบของเสียงที่เข้ามาในหู บอกในรูปแบบของป้ายโฆษณาบอกมาในรูปแบบของการที่เราเห็นอะไรบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆแต่เราก็เพิกเฉยเราไม่ได้ใยดีกับสื่อเหล่านั้น เราคิดว่าเรามีของเราแล้วและพอใจในสิ่งที่มี ไพ่สี่ถ้วยอนาคตของไพ่สี่ถ้วยคือห้าถ้วย คุณจะพบเจอกับความล้มเหลว สิ่งนี้ไพ่เตือนมา ให้รับไว้ ให้รับไว้อย่าปฏิเสธ อย่าไปดูถูกดูแคลนกับสิ่งที่ ได้รับมา รับไว้เถิดมันจะดีขึ้นมันจะมีผลดี ต่อตัวเราเองนะครับ ลองดูนะลองเอาไปประยุกต์ใช้นะผมไม่รู้หรอกว่าทุกคนน่ะ ได้รับอะไรบ้างหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆให้ฟังสัญญาณ ให้ฟังสื่อ และสารจากเบื้องบน เราอย่าปล่อยผ่านเราต้องเป็นคนช่างสังเกตว่าเอ๊ะอะไรที่มันเข้าตาเห็นบ่อยๆอะไรซ้ำๆอะไรย้ำๆมันอาจจะเป็นโชคดีสำหรับเราก็ได้ นะครับผม ตัวตนของคุณนะแต่เราเข้าใจ บางครั้งตัวผมเอง เราก็อยากจะปฏิเสธน้ำใจจากคนอื่น บางครั้งนะตัวเราเองนะตัวผมเองเนี่ย แต่บางทีเราก็เคยเปิดท้ายป้ายได้สี่ถ้วยไง ก็รับไว้ จริงๆใจไม่อยากข้องเกี่ยวไม่อยากจะยุ่งด้วยแต่บางทีต้องรับไว้เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะต้องไปพึ่งพาอาศัยเขาหรือว่าอาจจะต้องมีเยื่อใยไมตรีต่อกันอีก ในอนาคต แต่สิ่งที่รับไว้คือการรับน้ำใจ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอะไรจะเกิดขึ้นบางทีเราก็รับแบบงงๆนะ คอยสังเกตคอยดู โอเคนะครับสี่ถ้วยนะอย่าเพิ่งปฏิเสธนะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ มันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ โอเคแหละเรามาดูต่อในเรื่องของการงาน การงานของคุณนะราศีกุมนะเป็น The Sun The Sun ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดการสนับสนุน นะ The Sun นะถ้าราศีกุมนะคุณอยากจะประสบความสำเร็จมันต้องมีแรงผลักดัน มันต้องมีคนช่วยเหลือ คุณเก่งคุณมีความสามารถแต่ถ้าไม่มีคนผลักดัน ตำแหน่งมันก็แป๊ก ถูกปะความเจริญก้าวหน้ามันก็ถูกแช่แข็งไง เพราะเราไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณทำได้คือการงานดีแล้วนะ ขอให้ทำดี กับผู้หลักผู้ใหญ่ กับคนรอบข้างยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรไมตรี อย่างที่ไพ่ตัวตนขึ้นเมื่อกี้สี่ถ้วย ขอให้รับน้ำใจ ให้รับไว้เถิดแล้วมันจะดีขึ้น มันดีกับตัวคุณแน่นอน นะครับผมการงานถ้าจะดีได้ต้องมีแรงผลักดัน มีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ การเงิน ถือว่ายังโอเคอยู่นะ คุณยังมีพอเพียงยังมีสะสม ยังมีเก็บไว้ ยังช่วยเหลือตัวเองได้เงินยังไม่ขาด เงินยังมีอยู่ เงินยังมีมาเรื่อยๆเงินที่เก็บเอาไว้เงินที่สะสมไว้ การเงินยังค่อนข้างดีอยู่ แต่ไม่เหมาะที่จะไปให้คนอื่นนะ ยังไม่เหมาะที่จะไปทำอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายนะ การเงินยังถือว่า ยังมีความสำเร็จ ยังมาได้มาเรื่อยๆยังมีมาเรื่อยๆตราบใดที่งานของคุณยังส่งผลดีเป็นเดอะซัน มีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ การเงินของคุณนั้น ไม่มีขาดตกบกพร่องแน่นอน แต่ให้ระวังเรื่องหนึ่ง เรื่องการซื้อของสะสม ถ้าคุณเองมีรสนิยมในเรื่องของการสะสมของอยากให้สะสม ของที่มันมีมูลค่า มีราคา มีคุณค่าในอนาคต สะสมแล้วมูลค่ามันต้องขึ้น ถ้าคุณดูแล้วของสะสมที่คุณทำอยู่ มันมีแต่ลดลงลดลงลดลงค่าของเงินมันจะน้อยลงด้วย โอเคนะครับต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรัก งานดีเงินดีแล้วความรักเป็นยังไง ความรักยังอยู่ในเรื่องของ ความ สดใส ความรัก ยังอยู่ในหมู่เพื่อนๆตอนนี้คุณกำลังดูใจเขาอยู่ กำลังวางแผน กำลังคิด ความรักตอนนี้นะ หนึ่งอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาจีบสอง คุณเองกับคนรักอาจจะมีโอกาสได้ไปทำความรู้จัก กับผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม ถ้าเป็นคนคุยอยู่เขาอาจจะพาคุณไปแนะนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขารู้จัก ได้รู้จักคุณไงพาไปแนะนำตัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ความรักยังเป็นลักษณะของความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง สำหรับบางท่าน พบรัก ในงานปาร์ตี้ งานกินดื่มงานเฉลิมงานเลี้ยงฉลอง โอกาสที่จะพบคนที่เรารัก พบความรักได้ เกี่ยวข้องกับงานรื่นเริงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ ในเรื่องของความรักสามถ้วยยังบอกได้ว่าคนรักยังสนับสนุน เราทุกๆทาง เขายังคงให้ความสนับสนุนเราอยู่ ดูแลเราอยู่ให้เราอยู่ ถือว่าความรัก ยังคง เป็นไปราบรื่นสำหรับคนที่มีความรักนะความรักยังราบรื่นดีอยู่ แต่นั่นแหละมันมีเรื่องของการกินเที่ยวมีเรื่องของความสนุกสนาน บางท่านได้ไปพบเจอกับคนรัก ในลักษณะของงานประเภทนี้ บรรยากาศประเภท เลี้ยงฉลอง สังสรรค์กัน สามถ้วยถือว่าเป็นความรักที่ยัง โอเคอยู่นะงานดี เงินดีคนรักก็ดีความรักก็ดีอยู่ โอเคแหละตอนนี้ราศีกุมนะคุณดีทั้ง3อย่างเลย โอเคนะยังกินยังใช้ยังทำงาน ตอนนี้ทุกอย่างมันถือว่า perfect อยู่นะจากไพ่3ใบ The Sun 9ถ้วย3ถ้วย โอเคแหละเรามาดูในเรื่องของสุขภาพ ราศีกุมสุขภาพคุณเป็นอย่างไร1ดาบ เริ่มมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างแล้ว จุกเสียดแน่นท้องความดัน อาจจะมาจากการที่คุณกินดื่มเที่ยวพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ โรคที่มากับลมภายใน จุกเสียดแน่นท้องความดันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากการที่คุณเองพักผ่อนไม่เพียงพอ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภ มันจะได้อะไรมาโดยง่าย7ดาบเนี่ย คุณจะได้มาโดยง่าย ทำอะไรก็แล้วแต่อยากได้อะไรอะไรแล้วแต่มันไม่มีอุปสรรคขัดขวาง ได้มาโดยง่าย แต่มีข้อแม้ว่าอย่า ทำผิดวิธี อย่าทำผิดกฎเกณฑ์อย่าทำผิดรูปแบบ แต่ถ้าอยากได้อะไรได้มาโดยง่าย ถือว่าเป็นโชคลาภนะทำอะไรแล้วมันราบรื่น ราบรื่นไปหมด แต่อย่าทำผิดศีลแค่นั้นเอง ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ อุปสรรคปัญหา อุปสรรคปัญหามีไหม คือเราไม่ได้พัฒนาตัวเองไง บางครั้งมันมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่เราเองก็ไม่ได้พัฒนาเพราะเรามัวแต่กินมัวแต่เที่ยว มัวแต่ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะจะใช้คำว่าหลงไปกับกระแสได้ไหม คือทุกอย่างมันดีอะพอทุกอย่างมันดีเงินดีงานดีอะไรเราก็ตัวเราก็หยุดการพัฒนาเพราะไม่รู้จะพัฒนาอะไร เราก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมันเป็นความเผลอเพลิน ทางด้านการใช้ชีวิต5เหรียญให้ระวังอะไร คุณอาจจะต้องอ่านหนังสือคุณอาจจะต้องพัฒนาตัวเอง คุณอย่าไว้วางใจกับอนาคตที่คุณคิดว่ามันมั่นคง อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง5เหรียญ5เหรียญคือการเข้าไม่ถึงโอกาส หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไม่เคยปูทางไว้มันจะเข้าไม่ถึงโอกาสเพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราทำมามันดีอยู่แล้ว มันใช้ได้อยู่แล้วแต่บางทีโลกมันเปลี่ยนไปจังหวะและโอกาสมันเปลี่ยนไป ถ้าเราเผลอเพลินอยู่กับการใช้ชีวิต สิ่งต่างๆที่เรา หมายมั่นปั้นมือไว้มันก็อาจจะหลุดลอยจากเราไปได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าโลกนี้มันมีการพัฒนามาเรื่อยๆมันมีคนใหม่ๆคนเก่งๆมาเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่เราหยุดพัฒนาเราก็จะเสียโอกาส นี่คือไพ่5เหรียญ ความสุข เรามาดูในเรื่องของความสุขความสุขของคุณคืออะไร ความสุขของคุณคือการจัดการ เมื่อมองเห็นชัดเจนแล้วคุณรีบลงมือทำ คุณมีความสุขกับการไล่ล่าความฝัน ไล่ล่าความชัดเจน อัศวินถือดาบ คุณมีความสุขที่คุณได้ลงมือทำ ในสิ่งต่างๆที่คุณรักและอยากทำ คุณอยากลงมือคุณพร้อมคุณได้ลงมือ นั่นคือความสุขคุณมีเป้าหมาย คุณเห็นแล้วเป้าหมายของคุณคืออะไรคุณกำลังทำสิ่งนั้นให้มันเป็นความจริง ความสุขของคุณคือเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วลงมือทำ โอเคนะ แล้วสำเร็จไหมเรามาดูว่าความสุขของคุณมันส่งผลถึงความสำเร็จบ้างไหม เมจิเชียนฉลาดรอบรู้สำเร็จแน่นอน แต่คุณต้องย้อนไปที่ไพ่5เหรียญนะ ย้อนไปที่ไพ่5เหรียญ ในตำแหน่งอุปสรรค คุณอย่าเผลอเพลินไง ถ้าคุณไขว่คว้าหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนคุณมีเป้าหมายแล้วคุณอยากจะไป คุณอยากจะก้าวไปหาเป้าหมายที่คุณวางไว้ ตอนนี้คุณอยากจะไปมันถึงเร็วๆไง ความสำเร็จที่คุณมองไว้อยากจะไปเร็วๆแต่มันก็ติดมันก็ขัดเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ สนใจใส่ใจในรายละเอียด ที่เข้ามา หนึ่งแหละมาจาก4ถ้วยที่คุณปฏิเสธการรับน้ำใจ คุณมีเรื่องของการปฏิเสธเข้ามา อันนั้นจะทำให้คุณพลาดโอกาส อันที่สองคือการที่คุณเข้าไม่ถึงโอกาส เพราะฉะนั้นใน9ใบนี้มันมีจุดเสียอยู่2ใบคือ4ถ้วยคือการไม่รับโอกาส กับ5เหรียญ การเข้าไม่ถึงโอกาส แต่เมจิเชียนคือไพ่ของความเรียนรู้ไง ถ้าคุณเข้าใจศึกษาเรียนรู้หาวิธีการหากระบวนการ อัศวินดาบที่คุณได้รับ ที่เป็นความสุขมันจะมาเร็ว ขอให้คุณตั้งใจไขว่คว้าหาความรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง และความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนราศีกุมภ์ครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะ จากที่ดูไพ่มาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เป็นไพ่ดีตลอดเลยนะงานดีเงินดีความรักดีทุกอย่างดีหมด แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเข้าไม่ถึงโอกาส ก็เพราะว่าบางที เราไปปฏิเสธเรื่องบางเรื่องบางโอกาสจังหวะบางจังหวะ เราเองไปปฏิเสธมัน เราไม่รับ บางทีมันมีจังหวะเข้ามาแล้วในชีวิตแต่บางที เราก็ไม่เอาโอกาสนั้นไง เราคิดว่าเราจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า แต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจอะไรไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสประมาณอย่างเงี้ยมาอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจงรีบไขว่คว้าโอกาสที่มีคนอื่นหยิบยื่นมาให้ซะ นอกจากว่าเราเองไม่อยาก รับโอกาสนี้แล้วเราไม่อยากจะมีชีวิตอย่างนี้ไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้หรือมันไม่ตรงกับที่เราต้องการ แต่บางครั้งชีวิตเราก็เลือกที่จะเดินไม่ได้ไง เราอยากจะเดินบางนี้แต่บางทีมันเดินไม่ได้ จะปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมหรือตามธรรมชาติ บางทีเราคิดว่าชีวิตเราเลือกได้ แต่ด้วยความมั่นใจขนาดนั้นนะ ในทางพุทธเราเลือกอะไรไม่ได้เลย เราเหมือนว่าเราจะกำหนดตัวเราเอง แต่มันก็ไม่ใช่ ย้อนนึกดูอ้าว ทุกอย่างมันก็ถูกกำหนดไว้แล้วนี่หว่า เราเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในโลกใบนี้ที่ถูกกำหนดให้เดินแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ เราเหมือนจะกำหนดได้เองนะ แต่จริงๆมันถูกลิขิตไว้แล้ว นะ โอเคนะ ประมาณนี้คร่าวๆกับชาวราศีกุมภ์ชีวิตที่เราเลือกเอง เราเลือกเองได้เราสร้างเองได้แต่บางครั้งบางทีเราไปปล่อยปละละเลยบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราผิดพลาดพลาดหวังจากโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่มันหลุดลอยไป ขอเพียงรับโอกาส ขอเพียงรับโอกาสแล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆอีกเยอะแยะและมากมาย ไพ่อย่างเงี้ยเริ่มต้นจากไพ่สี่ถ้วย เพราะว่าถ้าสี่ถ้วย มันมีจังหวะและโอกาสเข้ามาหนึ่งถ้วยเราไม่รู้หรอกว่าใครให้มา มันถูกลิขิตหรือถูกบัญชาหรือถูกกำหนดไว้ แต่เราก็ไม่รับ สี่ถ้วยนี่คือไม่รับนะ แต่จริงๆมันจะมีมาให้เราเรื่อยๆแหละเพราะดูจาก ไพ่อนาคตคือไพ่ห้าถ้วย ไอ้สามถ้วยที่เรามีอยู่ที่เราคิดว่ามันมั่นคงมันจะล้ม แต่ถ้วยเนี่ยมันก็จะมีวางอยู่ข้างๆตัวเราแต่เราไม่ใส่ใจ เพราะฉะนั้น หนึ่งแหละ อย่าคาดหวังในสิ่งที่มีว่ามันเป็นสิ่งที่มั่นคง เพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ จงมองหาและใช้ โอกาสรอบๆตัว ในการพาชีวิต ไปสู่ความสำเร็จ มันมีโอกาสอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ใช่ ที่อยู่ตรงหน้าเรา เพราะว่าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยอย่างที่บอกไว้ผมขอเท้าความอีกนิดหนึ่งคือหนึ่ง เราไม่ได้เลือกเองพระเจ้ามอบให้มา สองมีคนให้มาสามผู้หลักผู้ใหญ่ให้มา มันไม่ใช่ของเราเรายังไม่ได้ทำเองอะไรสักอย่างเลย แต่กว่าจะผ่านจุดนี้ไป เราจะรู้ซึ้งเข้าใจนู่นแล้วก็ปาไป9ถ้วยกับ10ถ้วยแล้ว เนี่ยเราปาไป9ถ้วยเราถึงจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อไอ้สิ่งที่เราทำเองสะสมมานั้นนะ มันถึงจะมีค่า แต่ก่อนหน้านี้คุณก็ได้รับการสนับสนุน มาเป็นอย่างดี แต่คุณก็คลี่เกรงใจว่า ขี้เกรงใจไม่ค่อยอยากรับโอกาสนั้น แต่ขอให้จงรับโอกาสนั้นไว้นะ โอเคจบแล้วครับกับชาวราศีกุมภ์นะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ